เป็นว่าคาดการไว้อย่างนี้แน่นอนเมื่อมันเป็นไปตามคาดก็จะต้องมีแผนในการที่จะรองรับแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับท่านรองครับ
ครับ ได้ยินแล้วใช่ไหมครับ
ได้ยินชัดเจนครับท่านรองเชิญครับ
ครับผมก็เป็นไปตามที่เราคาดไว้เราถึงพยายามที่จะจัดให้ มีมาตรการที่ไม่ตึงจนเกินไปนักนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังคิดว่าถ้า อยู่ในระดับนี้นะครับจำนวนผู้เสียชีวิตยังควบคุมได้อยู่จำนวนผู้ป่วยหนักยังควบคุมได้อยู่เพียงแต่ว่า จำนวนผู้ที่จะติดเชื้อในแต่ละวันเนี่ยอาจจะมีเพิ่มมากขึ้นเนี่ย
ครับ
เราก็น่าจะ ควบคุมสถานการณ์ได้ในระยะนี้นะครับแล้วก็หวังว่าการติดเชื้อก็จะลดน้อยลงไปตามลำดับ
ครับ คุมได้ตัวเลขที่จะเพิ่มขึ้นจะเป็นไปตามฉากทัศน์หรือทางฝ่ายประจำเขาคาดการเอาไว้ไหมครับว่าภายในสัปดาห์นี้ ทะลุหมื่นแน่ๆแล้วก็ปลายเดือนนี้จะไป 2-3 หมื่นจะถึงขนาดนั้นไหมท่านรองครับ
ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยเราอย่าเพิ่งไป กังวลกับคำว่าทะลุหมื่นหรือว่า ต่ำกว่าหมื่นนะครับแต่ว่า
ครับ
ตาม การ ควบคุมโรคป้องกันโรคในปัจจุบันนี้ เราจะเน้นในเรื่องของ จำนวนผู้ที่ป่วยหนักที่มีอาการหนักผู้ที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจผู้ที่ต้องใช้เตียง ICU
ครับ
นะครับแล้วก็ผู้เสียชีวิต
ครับ
ซึ่งเราก็ยังมีความเชื่อว่า ผู้ที่ได้รับวัคซีนแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น2โดสหรือ3โดสเนี่ย ก็น่าที่จะ ถึงแม้ว่าจะติดเชื้อเนี่ยก็ไม่น่าที่จะมีอาการรุนแรงจนถึงขั้นป่วยหนัก
ครับ
ซึ่งเราก็ยังจับตัวเลขนี้อยู่แล้วก็ยังคงเป็นไปตามนี้อยู่ จำนวนผู้ที่เสียชีวิตในระยะหลังๆเนี่ย เราจะเห็นได้ชัดเลยว่า จะเป็นผู้ที่เข้าไม่ถึงวัคซีน
ครับ
นะครับอาจจะเป็นผู้ที่ติดข้อจำกัดในเรื่องของโรคประจำตัวหรือ มีอาการติดเตียง หรือเป็นผู้ที่ สูงอายุมากๆนะครับแล้วก็เป็นพวกที่ปฏิเสธการ
ครับ
ได้รับวัคซีนเพราะฉะนั้นเราก็ยังอยู่ ในกรอบที่เราคิดว่าเรายังควบคุมได้อยู่ครับ
ครับ ดังนั้นเป็นไปตามคาดแล้วก็มีแผนสำรองรองรับแล้วก็คาดว่าตัวเลขต่างๆที่ตั้งเอาไว้นั้นอย่าเพิ่งไปคาดการถึงขนาดนั้นแต่เอาเป็นว่าที่ท่านบอกว่า 7-10 วันนะครับก็จะประเมินดูอีกทีหนึ่ง 7-10 วันตรงนี้ตัวเลขที่อาจจะต้องนำไปสู่การตัดสินใจในการปรับมาตรการให้มันเข้มข้นหรือว่าอาจจะมีการผ่อนคลายไม่ให้มันตึงเกินไปตัวเลขจะอยู่ในระดับไหนท่านรอง
ผมอยากจะเรียนให้ คุณพิธีกรทั้งสองท่านแล้วก็ท่านผู้ชมได้ เกิดความมั่นใจในระดับหนึ่งก่อนว่าไอ้ จุดที่จะกลับไปล็อกดาวน์ประเทศทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยคงวันนี้เนี่ยทางไม่ว่าฝ่ายข้าราชการประจำหรือว่าพวกผมเองในฐานะที่กำกับดูแล นโยบายทางสาธารณสุขเนี่ยยังไม่ได้คิดไปถึงนั้นเลยนะครับ
อ๋อ
เราก็หวังว่า
ครับ
ช่วงนี้ที่เราบอกว่าเราคาดการณ์ว่าจะมีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นก็เพราะว่า ช่วงก่อนปีใหม่เรามีการ เปิด
เดินทาง
ผ่อนคลายมาตรการให้เดินทางเข้ามาเข้าออกได้เยอะ
ครับ
แล้วก็เราก็ได้มีการ ขีดเส้นตายไว้ว่า ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนธันวาคมเนี่ยเราก็จะปิดเรื่อง Test and Go ต้องมา
ครับ
เข้าควอรันทีนหรือว่ามา sandbox ที่ภูเก็ต
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้มันก็จะเป็นการติดเชื้อที่มีผู้เดินทางเข้ามาแล้วพบเชื้อ
ฮะ อืม
ก็จะมีในระดับหนึ่ง คนป่วยก็จะมีอยู่ในระดับที่ เดินทางเข้ามาในช่วงนี้นะครับแต่ว่า
ครับ
เราพรุ่งนี้เนี่ยที่สบคเราก็คงจะเสนอว่า เรื่องของ Test and Go เนี่ย เราต้องมีกำหนด deadline ซึ่งเราก็คาดว่าจะกำหนด
ครับ
deadline ไว้ประมาณวันที่ 15 มกราคม
ดูเหมือนจะขยับออกไปนะท่านรองเพราะของเดิมจะเป็นวันที่10ถ้าจำไม่ผิด
ที่จะถึงนี้ คือ มีการเจรจาขอความร่วมมือ ขอถ้าจะพูดภาษาจะว่าขอต่อรองมาจากทางฝ่าย
อ๋อขอบวกอีก5 วัน
ท่องเที่ยวฝ่ายเศรษฐกิจคือทางฝั่งเราเนี่ย
อืม
ทางฝั่งกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเราพยายามจะบอกว่าวันที่ 10 มกราคมก็พอแล้วเพราะว่าการที่เรากำหนดให้มี Test and Go นี่ก็เพื่อที่จะต้องการให้ ผู้ที่ยังค้างอยู่ในท่อเนี่ยได้ถูก เข้ามาในประเทศให้มากที่สุดแต่ไม่ใช่ว่า
ครับ
ครับ
เรากำหนดให้ผ่อนผันให้ว่าผู้ที่ลงทะเบียน Test and Go แล้วสามารถ เข้ามาแบบ Test and Go ได้ไม่ต้องเข้ามา Sandbox ก็เลยแบบจะกลับสิ้นเดือนมกราก็ได้หรือสิ้นเดือนกุมภาบางคนจะเข้ามาปลายเดือนมีนาอย่างนี้มันไม่ใช่อะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่อง
ครับ
Test and Go ก็ต้องจบไปเป็น รอบนี้เราก็พยายามจะให้หมดไป
อืม
ก็เพื่อที่ให้เกิดความ คล่องตัวขึ้นก็เราก็ยอมขยับไป ถึงวันที่ 15 มกราคมนะครับ
ครับ
ก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องนำเข้าสบค
ครับ
ให้พิจารณาอีกครั้งหนึ่งคือในส่วนมิติของด้านการสาธารณสุขด้านสุขภาพเราก็เสนอแบบนี้นะครับแล้วก็เราก็ต้องรับฟังทุกๆด้านแต่ว่าเราก็อยู่ที่ว่าถ้าฟังแล้วเราควบคุมได้ไหมถ้าควบคุมได้มีบุคลากรพอมีศักยภาพในการควบคุมที่ดีพอเราก็จะยอมแต่ว่าถ้าเกิด
ครับ
ดูแล้วมันหนักหนาสาหัสมากเราต้องดูแลคนป่วยในประเทศด้วย
อืม
การติดเชื้อในประเทศด้วยนะครับแล้วเราจะต้องไปกังวลกับคนที่เดินทางเข้าออก ต่างประเทศ ไปต่างประเทศหรือมาจากต่างประเทศอีกเนี่ยเราก็มีบุคลากรเท่าเดิม
ครับ
ก็อาจจะต้องมีการ เรียกว่าก็ต้องมีการต่อรองกันนะครับ
ครับเอาเป็นว่าจะขยับให้ถึงวันที่15แต่หลังจากนั้นนี่ก็ งด เอาไว้ก่อนแล้วจะอีกเมื่อไหร่ค่อยมาว่ากันอีกทีประเมินสถานการณ์กันอีกกันใหม่
ใช่ครับ ครับแต่ว่าผม ขอเรียนให้ทุกท่านได้มั่นใจว่าถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยเราสามารถที่จะนัดประชุมแล้วก็ให้มีมติที่จะผ่อนคลาย นะครับได้โดยทันทีไม่ใช่ว่าจะต้องไปรอเรื่องงามยามดีหรือว่าไปรอ
อืม
อีกการรอการประชุมครั้งต่อไปเราไม่ได้ทำงานแบบนั้นนะครับขอให้มั่นใจให้สบายใจได้ก็ถ้าทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับได้รับความร่วมมือได้รับ
ครับฮะ
ครับ
การ ระมัดระวังกันทุกคนนะครับทำตามมาตรการ
ครับ
ที่กระทรวงสาธารณสุขได้ให้แนะนำเนี่ย บางทีไม่ถึงสิ้นเดือนเราก็อาจจะผ่อนคลายมาตรการนี้ได้ครับผม
อืม อ๋ออาจจะก่อนสิ้นเดือนก็เป็นไปได้ถ้า
อัน นี้
ครับ
ถ้าตัวเลขมันดีขึ้นถ้าจำนวนผู้เสียชีวิตไม่เพิ่มมากขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็จำนวนการครองเตียง ไม่ล้นโรงพยาบาลอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ควบคุมได้หรือว่าดีขึ้นนะครับแต่ส่วนจำนวนผู้ติดเชื้อ
อืม คือที่ท่านรองบอกเอาไว้ว่า 7 ถึง 10 วันก็คือตัวนี้แหละที่จะประเมินโดยรวมทั้งหมด
ครับผมคือตอนนี้เนี่ยก็
อืม
หวังว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ย ตั้งแต่สมัยก่อนที่มีโอไมครอนใช่ไหมครับเรามีเดลต้า
ครับ
เราก็ ยังเห็นได้ว่าผู้ติดเชื้อที่ได้รับวัคซีนแล้วเนี่ยก็ ไม่ได้มีอาการ หนักหนาสาหัสนะครับแล้วก็ไม่มีการเสียชีวิตเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเชื่อว่าถ้าโอไมครอนซึ่งเรา ได้ทราบจาก ข้อมูลจาก หลายสำนักหลายแหล่งแล้วเนี่ยว่าไม่มี ฤทธิ์ที่มันมากเกินไปกว่า เชื้อสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยเราก็ใช้มาตรการเดิมนี้ได้ครับเพียงแต่เราก็ระมัดระวังการสัญจรไปมานะครับการเดินทางเข้ามาจากต่างประเทศเพิ่มมากขึ้น
ครับ ครับ ครับ
ก็น่า จะควบคุมสถานการณ์นี้ได้ให้ไม่ให้ลุกลามบานปลายไป
ครับ
นะครับถ้า
ครับ
ครับ
เทียบกับปีที่แล้วสมัยเมษายนสมัยที่มี คลัสเตอร์ผับบาร์เนี่ยซึ่งมันก็คล้ายๆกันในเรื่องของ การติดเชื้อวิธีการติดเชื้อนะครับส่วนใหญ่ก็มาจากผับบาร์จากการ
อืม
ดื่มเหล้านะครับแล้วก็ รวมกลุ่มคนเป็นจำนวนมากเนี่ยแต่ปีที่แล้วเนี่ย มันไม่มีวัคซีน
ครับ
ครอบคลุมได้มากถึงปัจจุบันนี้เรามีวัคซีนครอบคลุมได้ แทบทุกคนแล้วโดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครชลบุรีอุบลภูเก็ตเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็ได้รับ วัคซีนไป เท่ากับ โดสที่ ต้อง สามารถสร้างภูมิได้แล้วเราก็หวังว่ามันจะไม่น่าจะ เกิดเหตุที่รุนแรงขึ้นครับ
ทีนี้กลับมาในประเทศเอาละผู้ประกอบการทั้งหลายแหล่ก็คงคลายความกังวลได้ในระดับหนึ่งที่ท่านรองบอกว่าอย่าเพิ่งไปคิดถึงคำว่าล็อกดาวน์ไม่มีแต่ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะ อย่างร้านกึ่งผับบาร์ทั้งหลายร้านอาหารตรงนี้เห็นมีข่าวว่าจะต้องหยุดไปก่อนไอ้ตรงนี้อาจจะเป็นหนึ่งในข้อเสนอที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอพรุ่งนี้
ก็ อย่างนี้ครับ เราก็ยังจะให้ร้านกึ่งผับบาร์เนี่ยได้ปรับสภาพมาเป็นร้านอาหาร
อ๋อ
ที่ผ่านมามันมี เห็นไหมครับว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามที่จะ ยอมทุกอย่างนะครับ
ครับ
ผับบาร์คาราโอเกะขอปรับมาเป็นร้านอาหารเราก็ยอมเพียงแต่ว่าพอปรับมาเป็นร้านอาหารคุณก็ต้องทำตัวเป็นร้านอาหารไง
ครับ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยพอปรับมาเป็นร้านอาหารก็คือเปิดได้ขายเหล้าได้
อืม
เสร็จแล้ว เราจริงๆเราต้องบอกต้องอยู่กลางแจ้งด้วยแต่พอถึงเวลาจริงๆก็
ครับ
ปิดม่านปิดผ้าปิดอะไรแล้วก็
อ๋อ
ทำเปิดเป็นผับบาร์คาราโอเกะเหมือนเดิม
อ๋อ
มันก็เลยมีปัญหาแบบนี้
ต้องเป็นร้านอาหารจริงๆเท่านั้นไม่ใช่ไปทำกันเหมือนกับที่ผ่านมา
นะครับเพราะฉะนั้น ใช่ครับเอา แน่นอนเพราะเขาขอมาปรับเป็นหมวดร้านอาหารใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ต้องทำตามร้านอาหาร อันนี้ก็หมายว่าเราก็ไม่ได้ไปจองไป ต้องการจะไปดำเนินคดีหรือว่าอะไรเพียงแต่ว่า
อืม
เรา ขอให้ได้เห็นใจ นะครับผู้ประกอบการร้านอาหารด้วยนะครับ
ครับ ฮะ
เห็นใจประชาชนทั้งหลายด้วยเนี่ยถ้า แล้วก็เราก็เห็นใจผู้ที่ประกอบกิจการผับบาร์ถึงผับบาร์ทั้งหลายเนี่ย
ครับ
พอ ท่านมาขอ ปรับเปลี่ยนเป็นภัตตาคารเป็นร้านอาหารเราก็ยอมให้ก็ขอให้ท่านได้
ครับ
ดำเนินการเนี่ยในรูปแบบของ ภัตตาคารของร้านอาหารมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
อืม ครับฮะ
แต่วันนี้เราก็จะมี
ฮะ
เราจำเป็นเนื่องจากการติดเชื้อมีจำนวนมากขึ้น
อืม
เราก็จะจำเป็นที่ต้องปรับสี
อืม
จังหวัดต่างๆเนี่ย
ครับ
ในเบื้องต้นก็ขอให้ปรับให้เป็นสีส้มพอเป็นสีส้มปุ๊บเนี่ย การจำหน่ายของมึนเมาก็จะถูก จำกัดนะครับมีข้อจำกัดขึ้นมามันก็หวังว่าถ้าทุกคนให้ความร่วมมือไม่แอบนะฮะไม่แอบใส่แก้วทึบๆไม่แอบ
อ๋อ ครับ
เอาใส่ในกาน้ำชาเอาเหล้าสีคล้ายๆกันอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรทุกครั้งที่มีปัญหาคือการกระทำที่ออกนอกกรอบออกนอก
ครับ อืมฮะ
มาตรการที่พวกเราได้ตั้งกติกากันไว้เพื่อพวกท่านทั้งหลายจะได้
ครับ
ทำมาหากินได้เสริมสร้างรายได้ได้แต่ว่าถ้าท่าน ยังปฏิบัตินอกกรอบปุ๊บเนี่ยการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นรัฐบาลก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากที่จะต้อง ขันน็อตต้อง กระชับ มาตรการต่างๆให้เข้มข้นมากขึ้นซึ่งก็
ครับ
มันก็ไม่เป็นที่ที่ รัฐบาลไม่ชอบแน่ทำแบบนี้นะครับแต่ว่าก็ต้องเห็นใจแล้วก็ขอความร่วมมือด้วยเพราะว่าถ้ามันมีเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นการติดเชื้อเกิดขึ้นมันก็จะกระจายเป็นวงกว้างคนไม่รู้อีโหน่อีเหน่คนนั่งโต๊ะข้างๆคนเสิร์ฟคนครัวคนอะไรมันก็อาจจะมีโอกาสติดเชื้อไปหมด
ครับ อืม ครับ ครับ
ครับผม
ถ้าท่านรองนี่คือความชัดเจนคือจะปรับเป็นสีส้มแล้วก็จำหน่ายเรื่องอาหารก็นั่งรับประทานก็ได้เหมือนเดิมเพียงแต่ไม่ให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่คือความหมายที่จะมีการปรับตั้งแต่เอา ทั้งวันพรุ่งนี้ที่มี
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
โอเค ฮะ
ผมจำไม่ได้ว่าสีส้มเนี่ยมีข้อจำกัดในเรื่องของการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในระดับไหนนะครับถ้า
อ๋อ
ผมจำไม่ได้ว่าห้ามเลยหรือเปล่าหรือว่ากำหนดเป็นระยะเวลา
อ๋อ
นะครับ
อาจจะยังมีถ้าอย่างนั้นนะท่านรอง
อันนี้ต้องถามทาง เดี๋ยวผมต้องตรวจเช็คกับทางกรมควบคุมโรคอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่า
อืม สีส้มนี้คือสีสูงสุดแล้วใช่ไหมครับท่านรองครับ
มีการยกระดับ ยังนะฮะน่าจะมีเป็นสีแดงอีกนะครับ
อ๋อนี่วันพรุ่งนี้จะมีหลายสีที่ใช่อย่างนั้นเนี่ย
ครับผม
สีแดงเข้มถึงสีส้ม
ตอนพรุ่งนี้อาจจะเป็นสีเดียวก่อนฮะก็คือปรับระดับขึ้นไปเป็นสีส้ม
อ๋อ
นะครับมีข้อจำกัดในเรื่องของการดื่มสุราเพิ่มมากขึ้น
อ๋อ ครับ
แล้วก็เรื่องของเวลาการเปิ
อ๋อ
ดดำเนินการนะครับร้านอาหารพวกสถานบริการ
ครับ
ประชาชนต่างๆครับผม
ครับร้านสะดวกซื้อทั้งหลายจะต้องมาเข้าสู่กรอบตรงนี้ด้วยไหมท่านรอง
ร้านสะดวกซื้อไม่ได้
ไม่อยู่
มีลักษณะเป็นร้านอาหารนะครับ
อ๋ออ๋อยังเปิดได้
แล้วก็ถ้า ผู้ที่เข้าไปลูกค้าที่เข้าไปใส่หน้ากากอนามัยอยู่แล้วเขาก็มีการ
ครับ
ตรวจเบื้องต้นตรวจไข้ตรวจเทอร์โมมิเตอร์อยู่แล้วแล้วก็ใช้เวลาอยู่ในร้านเนี่ยไม่นานเนี่ยไม่น่ามีปัญหาครับเพราะว่าเวลาซื้อของต่างคนก็ต่างถือของเดินไประยะ
ครับ อืม
ที่ห่างกันก็ หลายเมตรอยู่แล้วอันนี้ไม่มีปัญหาคือไม่ได้พูดคุยไม่ได้ส่งเสียงเอตโรอะไรกันใช่ไหมครับเวลามาจ่ายเงินชำระเงินก็ใช้เวลาแป๊บเดียว
ครับครับ ครับ อืม ฮะฮะ
ก็ความเสี่ยงก็ต่ำยิ่งถ้าได้รับวัคซีนด้วยโอกาสที่ติดเชื้อไม่มีหรอกครับจากตรงนั้น
ครับ
มันมีอยู่ที่เดียวก็คือที่ที่
มา ฮะ
เป็นที่ที่เรียกว่า ไปปล่อยอารมณ์กันเต็มที่นะครับ
ครับฮะ
แล้วก็ รับรองเลยครับร้อยทั้งร้อยนะครับแก้วแรกก็ใช้ครีมคีบน้ำแข็งอยู่แล้วครับ
<laughs>
นะครับแล้วก็ต่างคนต่างกินพอแก้ว3แก้ว4คราวนี้ก็ไม่รู้แล้วบางทีครีมไปไหนไม่รู้ก็เอามือจ้วงแล้ว
ครับฮะ
นะครับเผลอสลับแก้วกันหรือว่าร่วมแก้วกันชนแก้วกันตบเตกีล่าใส่กันบนฝ่ามืออย่างนี้นะครับนี่มันก็เป็น
โอ้ ครับฮะ ฮะฮะ
ความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลาถ้าเราเลี่ยงกิจกรรมเหล่านี้ได้มันก็ไม่มีความเสี่ยง
ฮะ ครับถ้าท่านลองเนี่ยดูเหมือน
ซึ่ง พิสูจน์มาแล้วนะครับในช่วงที่เราใช้มาตรการอย่างเข้มข้นมันก็ไม่มีการติดเชื้อ
ครับ ครับฮะ
แบบพวกนี้ขึ้นมายกเว้นพวกที่ลักลอบซึ่งก็อย่างน้อยพวกที่ลักลอบเพราะเขาก็ทำเปิดเผยไม่ได้ก็จำนวนมันก็ลดน้อยลงไปนะครับเราก็สามารถที่จะไป
ฮะ อืม
เฝ้าระวังได้ไปดำเนินคดีได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ ฮะ ตรงนี้เบื้องต้นเฉพาะร้านอาหารที่เห็นความชัดเจนแต่ห้างสรรพสินค้าทั้งหลายคงยังไปไม่ถึงยังต้องคือยังให้เปิดปกติอยู่เหมือนที่ผ่านมาไหม
ยัง ตรงนั้นยังเป็นปกติอยู่ครับผม
โอเคโอเค
อย่างที่เรียนนะครับมันไอความเสี่ยงมันไม่ได้เกิดขึ้นจากตรงนั้นนะครับ
ครับฮะฮะ
แต่ถ้ามีความแออัดเกิดขึ้นเนี่ยทางผู้ประกอบการ ห้างสรรพสินค้าหรือว่าห้างร้านอะไรต่างๆเนี่ยเรามีระบบ COVID Free Setting นะครับ
ครับ
COVID Free Setting หมายความว่าผู้ที่เข้าไปใช้บริการเขาก็จะต้องแสดง อะไรอ่ะไอ หลักฐานของการฉีดวัคซีนมาแล้ว
อืม ครับ
นะครับ บางแห่งก็บอก มีการสุ่มใช้ ATK อย่างนี้เป็นต้นก็จะไม่มีปัญหาอะไร
ครับ ครับฮะฮะ
อยากคือกลับเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งคุณมนตรีคุณอภิรักษ์ว่าการใช้ดำเนินชีวิตตามปกติ
ครับ
ของคนทั่วไปผมหมายถึงปัจเจกชนทั่วไปนะครับ
ครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าคนที่กินเหล้าแล้วบอกก็ผมก็กินเหล้าตามปกติไม่ใช่ถ้าเป็นเราท่านเนี่ยออกจากบ้านไปทำงานแวะซื้ออาหารแวะ
ครับ
ที่ห้างก่อนกลับบ้านช่วงเย็นอะไรจะไม่มีทางที่จะติดเชื้อได้ครับผม
ครับครับฮะฮะ ถ้าท่านลองมาตรการที่ออกมาจะมีการเว้นระยะให้ตั้งหลักกี่วันครับถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้เป็นไปตามที่ท่านรองได้เรียนท่านผู้ฟังไปเมื่อสักครู่
ปกติเราเวลาเราประชุมสบควันศุกร์เนี่ยเราก็จะให้ พอเราก็จะประกาศหลังจากมีการประชุมทันทีนะครับมีการประกาศเป็นคำสั่งออกมา
อ๋อ
บางอย่างก็ต้องลงในราชกิจจานุเบกษาก็จะใช้เวลาวันเสาร์อาทิตย์ได้มีการปรับตัวแล้วก็ดำเนินการในวันจันทร์แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการปฏิบัติก็ถ้าได้รับทราบข่าวแล้วเนี่ยก็ถ้าปฏิบัติได้เลยก็ควรจะปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับ
อ๋อ ครับ ฮะท่านรองผมมีคำถามท่านผู้ฟังทางบ้านฝากมานิดหนึ่งก็คือท่านนายกรัฐมนตรีนะครับกำชับให้ประชาชนไปฉีดวัคซีนเข็มที่3ที่สถานพยาบาลใกล้บ้านความหมายตรงนี้จะกินความรวมถึงทุกคนหรือเฉพาะคนไทยถ้าเป็นต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยจะได้รับสิทธิ์ตรงนี้ด้วยไหมครับท่านรองครับ
ตอนนี้ เราถือว่าเป็นประชากร ใครก็ตามที่อาศัยพำนักอาศัยอยู่ในประเทศไทยนะครับ
ครับ ครับ
เรายินดีที่จะฉีดวัคซีนเข็มที่3เพื่อเสริมสร้าง ภูมิคุ้มกันให้กับทุกท่านหมดครับ
ครับ
เราต้อง cover ให้หมดครับ
ครับ
คุณมนตรีครับเพราะว่าถ้า ไป cover บางคนแต่เขาอยู่ในประเทศไทยด้วยเพราะเขาไม่ใช่คนไทยเราก็ไม่ดูแลเขาเนี่ย ตรงนั้นแหละครับก็จะเป็นจุดเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการแพร่เชื้อต่อไปได้เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้
อืม
จัดสรรไว้อยู่แล้วเตรียมการไว้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
การฉีดวัคซีนเนี่ยเรายินดีฉีดให้กับทุกคนที่ มีถิ่นพำนักอยู่ในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็น เชื้อชาติไหนสัญชาติไหนครับผม
ครับคุณพิรักษ์มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับ กับสมุทรปราการกับชลบุรีที่วันนี้กลับขึ้นมาแซงกรุงเทพมหานครขึ้นมาเนี่ยในจุดนั้นบริเวณนั้นจะต้องมีมาตรการหรือมีวิธีการอะไรลงไปเป็นพิเศษไหมครับท่านรองนายกครับ
ก็อย่างที่เรียนนะครับ อย่างที่สมุทรปราการ ถ้าเราดูทางสภาพทาง ภูมิประเทศนะครับ คุณพิรักษ์สมุทรปราการก็คนที่เข้ามาในประเทศไทยก็ต้องเข้าผ่านสุวรรณภูมิใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
เพราะนั้นเวลาเรานับผู้ติดเชื้อก็นับตรงนั้นด้วยสมุทรปราการ
อืม ครับ
นะครับในที่ชลบุรีเนี่ยเรามีมันก็เป็นเมืองท่องเที่ยวอ่ะเป็นเมืองท่องเที่ยวมีทั้งแรงงานด้วย
ครับ แรงงาน ครับ
แล้วก็ในช่วงปีใหม่ก็ มีเขาดาว
กลับบ้าน
มีงานเฉลิมฉลองอะไรทั้งหลายก็แล้วแต่ซึ่งเราก็ปล่อยนะครับเพียงแต่ว่าเราขอให้ควบคุมแต่ว่าการไปรวมกลุ่มด้วยคนเป็นจำนวนมากเช่นนั้นเนี่ยโอกาสที่เกิด การติดเชื้อก็มีมากขึ้นอยู่แล้ว แต่ว่า อย่างน้อยพวกเขาก็มารับการตรวจแล้วก็พบว่าติดเชื้อพอติดเชื้อตอนนี้เนี่ย อันนี้ผมขออนุญาตกราบเรียนทุกท่านตอนนี้ว่า
ครับ
เรามีการเตรียมตัวที่ดีกว่าเมื่อช่วง เมษายนที่แล้ว
ครับ
ตอนนี้ระบบ
ครับ
Home Isolation นี่เราชัดเจนแล้ว ตอนเมษายนที่ยังรู้สึกกล้ากล้ากลัวกลัวรู้สึกว่า
ครับ
ผู้ป่วยทุกคนควรจะต้องเข้าถึงโรงพยาบาลทุกคน แต่คราวนี้เราก็นึกพอป่วยเป็นหลักหมื่นทุกวันทุกวันโรงพยาบาลเท่าไหร่ก็ไม่พอใช่ไหมครับเพราะต้องใช้เวลา10
ครับ
ถึง 14 วัน
ครับ
เราก็เลยตั้งเป็นระบบ Home Isolation ขึ้นมา
อืม
นะครับ
ครับ
ซึ่งมัน ในช่วงปีที่แล้วมันก็ต้องยอมรับว่าช้าไปหน่อย แต่ตอนนี้เราเตรียมไว้อยู่แล้วครับ
ครับ
ก็หมายความว่าผู้ป่วยที่ไม่แสดงอาการหรือไม่มีอาการหนักเนี่ย เราก็ขอความกรุณาว่าขอให้ท่านได้พำนักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน
ครับ
นะครับเราจะจัดส่ง
ฮะฮะ
เขาเรียกมีแอปพลิเคชันว่าสามารถลงทะเบียนได้แล้วว่าฉันติดเชื้อนะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่นี่ทางโรงพยาบาลแม่ข่าย
อืม
ก็จะจัดส่งเวชภัณฑ์ส่งยา แล้วก็พอท่านโหลดแอปแล้ว เราก็จะมีหมอมีพยาบาลเนี่ยคอยโทรติดตาม
ครับ
อาการว่าเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าอาการไม่มีอะไรขึ้นมา ท่านก็อยู่ที่บ้าน7วัน10วันนะครับ
ครับ
ครับ
ตัวเชื้อมันก็จะหมดไป
ครับ
แล้วก็
ครับ
โรงพยาบาลหรือว่าโรงพยาบาลสนามอะไรต่างๆ ซึ่งเราเตรียมจัดไว้อยู่เนี่ยมันก็จะมีเตียงมากเพียงพอที่จะ ให้การบริการให้การรองรับผู้ป่วยที่มีอาการหนักขึ้นมา เอาเป็นว่าถ้าตอนนี้ยังไม่ถึงสีเหลืองก็คือมีอาการปานกลางจนไปถึงสีแดงนะครับ
ครับฮะ
ท่านไม่ต้องมาโรงพยาบาล ท่านอยู่ที่
ครับ
บ้านพักหรือว่าเป็น community isolation คือเป็นชุมชนนะครับที่เราจัดตั้งเอาไว้
ฮะ
แล้ว ยกระดับอีกระดับหนึ่งก็อาจจะ ถ้า มี จำนวนที่เรารองรับได้ก็ใช้ลักษณะ hospital
ครับ
นะครับ ไปกักตัวตามโรงแรมอะไรต่างๆ อย่างนี้เป็นต้น
ฮะ
มันก็จะทำให้ เวชภัณฑ์ต่างๆนะครับ บุคลากรทางการแพทย์จำนวนเตียงในสถานพยาบาล
ฮะ
เครื่องมือพวก
แม่ท่านรองขออภัยจริงๆเว
เครื่องช่วยหายใจ
ลาวันนี้ได้ตามนี้แล้วโอกาสถัดไปคงจะขออนุญาตรบกวนท่านรองใหม่วันนี้กราบขอบพระคุณครับท่านรองอนุทินครับ
ครับ ครับ ได้ครับครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ